โอ้เหลืองซึ่งปึง สวยสวยสวย
แอบเลยแอบแอบ บึก คันเดียมสองโบกยังหัวจะทิ่มว่ะ ไอ้ยังน่ะ แม่นเลยน่ะ แม่นน่ะ ก็กำลังขึ้นเหอยู่ดิ แม่นหว่ำใจกล้า
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ลุงเนตรพันโหพันสามแล้วก็น้องทรายจะพามาทอดแหครับพามาทอดแหหมายนี้ลุงเนตรกับพันสามมาปักเบ็ดเมื่อวานนี้แล้วเห็นปลามันขึ้นแต่ปักเบ็ดเนี่ยเด็กตัวเดียววันนี้ลองยอกมันด้วยแหจะหมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้พันโหพามากับพันสามไปครับลุยจะได้สักตัวหรือเปล่าไม่รู้แต่พอได้ตำน้ำพริกไหมไปลุ้นกันครับ กักดางพันสามกักดางก่อน
จากดางครับ
เดี๋ยวกักดางก่อนครับกักดาง ตอนนี้พันโหพันสามกักดางครับต้องกักดางก่อน กลัวมันออกสองหัวท้ายเนี่ยครับ นะกลัวมันจะออกไปทางโน้นครับกลับทางนี้
มานู่น
มันเป็นปลาอย่างขึ้นนี่
อืมนี่
ลองดูเนาะ ขำมาขำหูนี่
ถอดเสื้อลงเลย นี่อ่ะ นู่น
น้ำลึกครับน้ำลึก
นู่นกระโดดนู่น
ต้องแช่ไว้ก่อน เม็ดขึ้นหรือเปล่าไผ่รั่วเม็ดนะครับ
พอละดึงเชือกขึ้นนะ เชือก
ดับวิท แหมันห่าง ลงพอลงพอ
ถอดเสื้อลงอ่ะ
เยะ
เห็นเสื้อสีแดงไง
โอ้ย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  โอ้นี่ก็แหทีที เออแหไปไหน
ก็ย่นได้เหรอ
หมานไหมหมานไหม
โอ้มาเหยียบไปได้ที่เหยียบอะ
โอ้
หลักไก่มา
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้นี่ไปแล้ว
โอ้รอดสามรอดปลาดุกปลาดุกรอดปะฮะปลาดุก โอ้ยโอ้ยปลาสร้อยก็นัก
ปล่อยตีนหีมันให้หน่อย
ปลาดุกเฮ้ยรอดวะน่ะ แหห่างเกี่ยวแหถิวให้นั่นยอกเสร็จแล้วกันนะปลาดุกนะ
อืมไม้
ไอ้ยังน่ะ
ป๋า
แม่นั่นน่ะ
ใจอ่ะ
แม่นั่นน่ะ
แม่นะ
ก็กำลังขึ้นแหอยู่ดิ
โอ้ละละ
แม่หว่ำใจกล้า
ตันหัว
แม่กะ
มาดู
โอ้หมอพอบาน
บ่มันใจข้า นกอ่ะ
โอ้ใช่ก็
นกที่ไหนอ่ะ
ป๋า
นกยังไม่เห็นบินมาเลย
ยังหันกำลังขึ้นแหบ้านอย่างนี้นี่ยังมาขึ้นนิ่มใจกล้าปลาดูดก้า
หัวผมพอเตอะ แหมบ้านเลยอ่ะป้าไอ้หู
ก็เมื่อกี้จี้โซโซ่ยังไม่ได้
อ้าวเราเห็นลูกเน่เห็นเพิงไปไหนล่ะ
ปวดแค่อยู่บน โอ้ตัวนี้มันเขาลึกเท่าไหร่เว้ย
ตายแล้วก็ป่า
โอ้แต่เป็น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 เนินบิเป็นเนิน โหมันเป็นเนินเฮ้ย โดนอยู่โดนอยู่แต่ตัวใหญ่ก้า ปลายังวะ ทึกเอาเกี้ย โอ้
ลูกเน่
มันเป็นเนิน
เป็นตะลิงอ่ะ ผมไม่ได้ฟองเจ้าไว้น้อยใจแล้วอ่ะ
โอ้ ออกให้ก้าปลาดุกก้า เออเป็นไงเฮ้ย ตัวมันใหญ่ ปลาอย่างเฮ้ยติ๊กติ๊กติ๊กรอดให้ก้า มันเป็นเนินดินน่ะเนี่ย
เดี๋ยวที่มีกี่ผืนตอดมาส่งผืนละ
เออออกให้ก้าเจ้าก็รอดไปตัว
ฮะ
เดี๋ยวผืนที่ทิ้งตอดนั่นกะตอดตอดก่อนน่ะ
เนี่ย มันเป็นโขดดินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปดึงออกเลยตัวที่ตอดตอนน่ะ
เนี่ย เหรอตรงนี้ลึกๆมั้งน่ะ
ลึกอ่ะเพื่อ
เออ
ถือไว้ผืนหนึ่งลองยัง
อ๋อ
ก็เพื่อลึกอ่ะ ป่ามันหนัก
แล้วพูดได้ลึกอยู่
แต่กองอ่ะลึกเพื่อนี่
ใส่เพื่อนลึก
น้ำลึกนี่
ถึงว่า
ไม่ชอบ
ถึงก็ถึงก็
โอ้ย
อ่าได้แล้ว
เอ๊ะตัวไม่ใหญ่ ตัวน้อย
ไม่ใหญ่ที่ไหนอ่ะ
ตัวน้อย
เอ็มไม่ได้เอา
เอาแล้วครับหมานมาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่
พอได้ตำน้ำพริก เอาไว้ ว่าแล้วตึ้งตึ้งนึกว่ารอด
แล้วมันไม่ได้เอาเข้ามา
ลาบปลาลาบปากเดี๋ยวโชว์หน่อยหน่อยนะครับ เขาจะโละเขาจะโละ <laughs> มาแล้วตัวไม่ค่อยใหญ่ โอ้
เออเพื่อเลย
มามงมามงมา
ไอ้ดอกหมงหมงหมงใจ
มงมง
ไม่ถูก
จะกี่แล้ว
พอได้ตำน้ำพริกดูครับนี่ครับ
งานนักกว่าว้าวอ่ะ
น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ ตัวสวยเหมือนกัน
น่ะพี่
มงมงมง โอ้ย นึกว่ามันได้ไล่มามาไหนอะ
เออ
ดีไปละ
ไอ้ดิมไปเอาแล้วดิมนั่นแหละยึกไหวอ่ะตรงเนี้ย
ดีไปแล้ว
แล้วหมูไปไหนน่ะ
หยุดพูดไปเอาละ
ไปเอาอยู่
นึกว่าไปตามขจนตึกตึกตึกสองเก้าหัวหลอดใกล้ดิเอานี่ไว้มาพอนะจงนี่นะแกแห
โอ้โหเดี๋ยวเป็นใจเย็นโอ้ เดี๋ยวจะได้ตัวหนึ่ง
เล่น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 
มันเกือบเกือบบักขำนะนี่เกือบบักขำตา ตกน้ำเฮ้ยเออ นี่ติดตัวเม็ดโซ่ๆเนี่ยมันยังอันนั้นวะ รอดนะก็ตั้งออกกันเนาะ
มันเป็นเป็นม่วงพลาสติกอ่ะ
เออมันเป็นโม่งเป็นหลุมมา จี้โซ่โซ่ออกให้แซ่วะ นี่นะ
ไปหน่อยเออ
เนาะ ตัวเดียวเนี่ยก้า ยังดีที่หลำเว้ย
วางลูกแล้ว หันตัวดำๆ
ไหนไหนเฮีย ตัวสวยอยู่เหรอ
หืม
สวยอยู่
เฉยอยู่เหรอ
ครึ่งกิโล
แหไปไหนเห
นั่นอ่ะที่ลอยมาน่ะงูอ่ะ
ไหน
ไหนโถ
เอองูตัวน้อย
แหตรงไหน
นั่นน่ะก็
นี่หันฮะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
งูลอยมานะฮะ
หมอดิ
น้อยตรงนี้มันถึง
นึกว่าออกหายแซ่บแล้วเหรอ โว้งงนั่นไปอยู่นะสาย
หืม
หมงลุงไปอยู่นะ
ไม่อยู่เหรอ ก็ยังแช่น้ำเลยเหรอ
เอาไม้กระลัด
ต้องคัดฝา
เอาเอาไม้กระลัดฝาไว้อะ
เอาละครับพอได้ตำน้ำพริก <laughs> ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้ได้มาฟังไงพวกนั้น
ฮะ
เอาไม้ขัดไฟ
อะไรพูด
นี่
ไม่ได้แหละออกหมดอะ ขัดบนมึงไง
ลาบปาก
ขัดไปเนิร์ดอะ
ลาบปากลาบ
ขัดปากเอะ ขัดปากมัน
ว่าออกเลย
เอาไม่หักเค้กอะเฮ้อ
ออกแล้ว
หักเอาขัดเอะ เอะ
หันน้อยก็ทอดไปเลย
ขลัดอะ เอาบ่
หน้าคนมากหน่อย
มันไปยืนยืนดีก็ เดี๋ยวไปเลย
ป่าต้อยเคยเราป่าอย่างพวกบ่
เออนี่จับอยู่เนี่ย ถึงหมดแล้วเนี่ย
หัวหน้าเนี่ย
เออเอา
โอ้เอา
อุ๊บ
เอ๊ะนึกว่าลูกเว้ย
เอาลองมาล้อลองมาล้อ
ฮะ
น่าจะลงมาแหมจันเนี่ยฮะนี่บ่เฮ้ย
ไหน โอ้ยมันเป็นที่นี่เป็นโขดยังหัว โขดดินนี่ก็ โอ้ยน้ำลึกน้ำลึก
โอ้ น่าจะลงมาเห็นจันเนี่ยโอ้บ่
ไปเลย
น่าจะลงมาเห็นจันถึงพอดีอ่ะ โอ้มาได้
ลึกคือคักแค่กับล้อ
เฮ้ยสุดใจอะไรวะล่ะโม่ไกยังอ่ะ
ไป
ถ้าผมลงมาแหบจ้าถึงพวกนั้นเนี่ย หมอละ
ปะเลยฮะ
ก็พูดบนลงเนี่ย
นี่ โอ้น้ำลึก <laughs> ป้าเออ สักคน ตามป้าเออ
รู้ไหม
มาช่วยผมมีเหรอ
โดนจะโดน
ฮะ ก็หน้ามีอยู่เลย เนี่ยพอแล้ว โอ้ไปโขดอีกดูนี่ เนี่ย น้ำมันลึกไปหน่อยอ่ะ
หวานขึ้น
หนีมันลบอยู่อีกก็ หนีหลง ในโอ้ โอ้
ปะละกันอ่ะ
ก็ปลาสร้อยทั้งนั้นแฮะ
อืม
ยิกยิกยิกหลอดหมดแล้ว ปลาสร้อยปลาสร้อย
หน้าผมนี่ก็
นี่
เอาเร็วดิ
เออ เลิกเลิกเลิก
เอ้ย ปุ๊บ
หนาวเว้ย
ปะเลยฮะ
ลึกเปิด มีไหมอ่ะ
มีมี
โอ้ เจริญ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 
แหวแหว
พอแล้วนะเฮีย
ล้างแหครับล้างแหพอละ วันนี้ไม่หมานครับไม่หมานเลย ปลาช่อนตัวเดียวก็พอได้ตำน้ำพริกครับ ปลาตัวใหญ่ไม่มีเลยลอดแหหมด <laughs> ล้างแหก่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้ยล้างแหล้างแห ปลาตัวใหญ่มีเลย โน่นปลาสามเก็บดางกันนู่นครับ เก็บดางละหรือดางละ วันนี้ไม่หมาน แต่ก็พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ไปพอพอพอ จีปลายอกปุงแหนดีกว่าแล้วก็กลับบ้าน บึก <laughs> มาสรุปผลงานครับวันนี้ก็พอได้กินกันเนาะพอได้กี่ตัว
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะเหมือนกัน <laughs> ลุงเน่ก็
น้ำมันลึก
ลุงเน่ก็ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างเพราะว่าน้ำมันลึก
น้ำมันเป็นท่วมกว่านะฮะ
อืมก็พอกินอยู่ครับพอกินปลากดไปยังบ้างเนี่ย
ปลากดปลาบูปลาช่อนปลาหมอ
ปลาช่อน อืม ปลาดุก
ปลาดุกปลา
ก็พอได้พอได้ ปลาขาวเนาะ
ปลาขาวปลาสร้อยมีหมดครับปลาสร้อย
เนี่ยปลาดูดก็มีปลาดูด <laughs> ครับพอได้ตำน้ำพริกพอได้ตำน้ำพริกเดี๋ยวจีปลาแก้มผงแหนแล้วก็กลับบ้าน เดี๋ยวก่อไฟครับก่อไฟ โอ้พานดิมมีฝีมือกันแล้วก่อไฟอะ
อืมอืม
อ่ะปูแหงน ปูแหงนเอามาด้วยครับ เอา พริกตาแดงเดี๋ยวค่อยจี ปูแหงนนี่เดี๋ยวเอาหื้อเจ้าที่
นั่นนะ คนอยู่นี่ก็ปลูกแบบนี้ชื่อนะ
ติดละติดแล้วติดแล้ว
เขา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 
น่ากลัว
ทอดแหวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ <laughs> ได้ไม่เยอะ หน้ามันหน้ามันนักเนาะ หน้ามันนักแล้วก็ มันกว้างครับ เมื่อวาน ลุงเดชมา ปักเบ็ดกับพานสาม แต่ปลาตัวเดียวเองหมายเนี้ยวันนี้เราแหมายอกมัน ก็พอได้กินพอได้ตำน้ำพริกอยู่ วันนี้ให้พานดิมจีปลา เอายอกจีโอ้ยพุงแหนเดี๋ยวแอบหน่อยค่ะ <laughs> พุงแหนแอบแอบหน่อยโอ้โหพุงแหนคว่ำเนี่ยยุ่งเลย เดี๋ยวกินปลาจีด้วยกันนะครับปลาจี
ห้ามดำขึ้นลื่นนะ มาเอา
<laughs> เอาเหลืองซึกปึ้งเหลืองซึกปึ้ง ฝนมันตกก่อไฟไม่ค่อยติด
อ่ะสุกแล้ว
เหลืองแล้วเนาะ
ยังไม่เหลืองซึกปึ้งเด้อ เดี๋ยวกับสูตรเหลืองสูตรเหลืองซึกปึ้งมีอยู่เหรอ
ดำริ้ว ก็ดำริ้ว
พันโหถามแต่นอนนอกห้องหลายครั้งแล้วเหรอ
โอ้หลายเตื้อ
หลายเตื้อไฟไม่ค่อยติดเอาเอาออกแล้วพันโห โอ้โหร้อนครับลุงเนี่ยพุงแหนยอกมันติดแล้วทีนี้ โอ้เหลืองซึมปึ้งครับเหลืองซึมปึ้งนี่เหลืองจริงๆด้วย ยังมีอีกครับพันสามกำลังเอาเสียบไม้อยู่วันนี้เผาเยอะเลย วันนี้ยอกหลายโบกหน่อย เดี๋ยววันนี้เอาพุงแหนให้พันหัวหลายๆโบกหน่อยจะได้นอนนอกห้อง นอกพันหัวเนาะ
แม่ละแม่ละแม่ละ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วโอ้เหลืองซึ่งปึ้ง สวยสวยสวย
โถโคดูปลาบูตัวใหญ่เนาะ
อืมปลาบู
ไม่
วันนี้เผาปลาบูปลาขาว ปลาหมอ ปลาหมอหรือปลาเสด็จอะครับ แล้วก็โอ้มีหลายปลาอยู่
ปลากระดี
อืมปลากระดี ปลากระดีหรือปลาสลาก เดี๋ยวกินด้วยกันนะครับเดี๋ยวกินด้วยกัน กินเสร็จก็กลับบ้าน หมายที่ลุงเนตรเข้ามาหาปลาเนี่ยไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ประมาณกี่โลบ้านสาม
โล
กิโลฮะ
ประมาณโลนึง
ประมาณโลกว่าๆนะครับโลกว่าๆเนี่ย
โลโลกว่า
วันนี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่แต่ก็พอได้ตำน้ำพริกกันอยู่ หาอยู่หากินกับธรรมชาติก็แบบนี้ครับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง โอ้ยเหลืองสึกปึ้งเหลืองเหรอ
เหลืออยู่
ปึ่งครับ
เหลืองสึกปึ้งนี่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  นี่ภาษามกำกำนะ อ๋อเดี๋ยวโชว์กล้องนะ
โอ้โห้
โอ ยเหลืองสึกปึ้ง <laughs> เหลืองนี่ดำดำกับเหลืองตึง เนี่ยครับ เผาแบบนี้อร่อย โอ้ยล้างคอเด็มสุดยอดสุดยอด
จะตกแล้ว
โอ้โห
โอ้
ตกแน่
หล่นแตะหล่นแตะ นี่สุกแล้วครับมาเดี๋ยวย่อผงแงนด้วยกันสักโบกสองโบกสามโบกสี่โบกห้าโบกแล้วก็กลับบ้าน บึก มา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  เดี๋ยวผงแงนให้เจ้าที่ก่อนครับ ดิมนั่งกัน แอบแอบครับแอบแอบรู้กันครับรู้กันโอ้ให้โบกใหญ่วันนี้ให้โบกใหญ่ ปลาก็ได้นิดเดียวแต่ให้โบกใหญ่ครับ <laughs> มาจะที่จะทานกินผงแงนเด้อ วันนี้กี่ปลา มาทอดแหก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่
ไปยังกินซ้าย
บึก
เอ้ย
นี่นะกินกันมานั่งเนี่ย
ซ้ายน่ะ
อย่ามาอย่ามาโอ้โหอย่ามาเออนะเออนะเฮ้ยเหยียบไปนะ เฮ้ยเอาปลาเอาปลาให้เจ้าที่หน่อยกัน โอ้นี่ให้ปลาให้เจ้าที่ทั้งตัวเลยครับ เอา มามากินด้วยกันเอาเจ้าที่ล้างคอด้วยปลาจีเนี่ยเด้อเหมาะ เอา เจ้าที่เสร็จลุงเนตรครับเดี๋ยวลุงเนตรยอก่อนครับ ลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับปุ้งแหนเนี่ยลุงเนตรไม่สนับสนุนให้กินมันเป็นความชอบส่วนตัวครับชอบใครชอบมันใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินก็เท่านั้นเองเบาได้เบาครับ ยอก บึก <laughs> เดี๋ยวจะโหด พานโหดจะยอกหลายโบกอยู่ เหมาะเหมาะเหมาะ มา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 กินด้วยกัน พันสามก็เอานะครับ เอาสามบุญบุญเดียวพอเอานะ พันสามวันนี้เล่นหน่อยเพราะว่ามาแก้หนาว ทุกครั้งก็ไม่เคยเอา ให้แค่กินได้ครับเจ็บหลังเจ็บแอวก็พอละไม่เอาเยอะ บึก เอาละภาษาบึกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นนี้จะมาอยู่เหรอ
อืมเอาพันหกก่อน พันหก โบกหนึ่ง
โอ้โบ เยอะหน่อย
แอบแอบครับแอบแอบไม่เห็นละ <laughs> พันซ้ายเอาอยู่เนาะ <laughs> บึ้ดให้พันหัวนอนนอกห้องเนาะ เนอะ โอ้โห ควัน ควัน โอ้เหมาะให้เหมาะเหมาะเหมาะ
ผม
ลำได้เฮ้ย
ปลาบู
ลำครับลำ
เนาะ
ฮะกระบัว
ปลาบูอร่อยอยู่
อืม อืม มา ดูเนี่ยจ่อยบกนะครับบึก แอบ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 รู้กันรู้กัน อืม โอ้ปลาเผาเมาะเมาะลำได้เฮ้ย
เราจะ
มากินด้วยกันครับกินด้วยกัน
กระดูกเยอะ
มือหนึ่ง
เออ
ตั้งครับ
เหมาะ
ไปกัน
อืม
เหมาะมาตอนเนาะ
อืม
ไปถ้ากินในปลาในมอนเหรอยังมีมอนอ่ะ
ถ้าสามโบกให้โบกวะ ถ้าสามบอลนะเอาพันหัวดีกว่านะ พันหัวมันดึงมาแอะ บึก แอบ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 เลยนะ
เอาเลย
พอแล้ว
แอบแอบ แอบแอบเลยนะเอออันกันรู้กันรู้กัน บึก โอ้โห อยู่ในคอมันนี่
โอ้
โอ้เดี๋ยวดิมดิม
ป่านี่มันตายแล้วนี่ปักมือ
นั่งลงเนี่ย
มันฮ้อนอ่ะ
โอ้ เหมาะเลยเหมาะเหมาะเหมาะเด็ด
เหม็นนะ
ไหนล่ะ
แอบเลยแอบแอบ บึก คันดีมสองโบกยังหัวจะทิ่มว่ะ <laughs> คันดีมสองโบกเองหัวจะทิ่ม มากินด้วยกันครับกินด้วยกัน
ไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว
อืมแบบนี้ค่อยชั่วหน่อย
ว่าข้านนะไปคิดว่าแค่
เออแล้วเขาแบ่งปลากันแล้วเหรอ
เยี่ยมเลยครับ
แบ่งกันบ้างสามหมดเลย อืมกินโต๊ะกันนะเหมาะนะอืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้หน้าแดงของลุงเด่นแดงโบ๊กเลย
ฮะ
อยู่ใกล้ไฟ
มันตึงห้อนลูก
ใส่เสื้อแดง
มันห้อนถูกแงนกะ
ใส่เสื้อแดง
ถูกแงนถูกแงน
พอตัวเก่าอ่ะ
เห็นบอกเนาะ เออ
ก็กินนะ
ยี ยีได้ได้โน่ แล้วไอ้นอกเนี่ยเราไปไว้ไหน
ไหน
ที่ว่ากันนะที่อู้กันแต่ก่อนน่ะ ที่อู้ที่ใส่ใส่ที่เอาปลาตัว พันเสีย ที่ว่ามีหลายบ้านน่ะที่เอาปลาไปแบ่งหลายที่อ่ะห้ามห้ามบอกว่าอันนี้แต่มีแต่เอามีด้วยนะที่เอาอู้กันน่ะ
ที่มีอยู่นะ
คลิปมีอยู่นะเออใช่หันละ เนี่ย เราเอามาอู้เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวเธอเลาะกันมั้ง จะหัวอู้แต่อู้ไปเลยก็แล้วอู้เล่นกันก็ อู้เล่นอู้แต่
ว่ามาแล้ว
วันนั้นเด็กปลานักขนาดไหนไปถึงบ้านเด็กนักก็อ่ะวันที่เด็กปลานินกันหน้าเนาะ เด็กนักขนาดแบ่งคือเจ้าโหนัก แต่เจ้าโหอ่ะ ผมมีหลายบ้านนี่ผมต้องไปแบ่งหลายที่นี่
ไปให้นักหนอเขาแบ่งให้นักหนอ
เออ แล้วไปไปถึงบ้านนักก็ล่ะถ้ามันเหลือนักก็คือปกติอ่ะ
นักอยู่เหรอ
เอออันนั้นว่าปกติเจ้าโหอู้เล่นได้นะปกติ อู้ไปอู้มาอู้เล่นนะครับบึกเก็บแอบ
กลัวมันตกหายนะ
บึก พันหูมันปอละ
เอาเข้าเอาเข้า
แอบเลยแอบแอบเลยอันนี้แอบแอบเลย
นักขึ้นนักขึ้นนะ
อืม เหี้ยก็ มาเดี๋ยวลุงเดชเอาอีกโบกครับแล้วก็จะกลับบ้านกันละ บึกแอบแอบครับแอบแอบ ครับหลังจากที่เรากินปลาจีกันแล้วแล้วก็ย่อพงแหนไปหลายโบก หมายจากตรงเนี้ยกลับบ้านลุงเนตรเขาไม่ไกลกันครับกิโลกว่าเนาะมาสามเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงบ้านละไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ก็มาหาปลาก็พอได้ตำน้ำพริก ก็เดี๋ยวให้เขาแบ่งกัน ลุงเนตรไม่เอาอะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรพาสามแล้วก็พานทุกๆคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่อีกแล้วครับ
หกใหญ่
<laughs> ลาบปากครับลาบปากกลับบ้านกลับบ้าน